การปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรสายงานการสอน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยโรงเรียนเขื่องในพิทยาคาร กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนเขื่องในพิทยาคาร มีบุคลากรทั้งสิ้น 12 คนดังรายนามต่อไปนี้ นายพานเรศบุตรดีขัน หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย นางสาวสุภักดิ์ทองแสง รองหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย นางลำไยทางทอง รองหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย และหัวหน้างานวิชาการกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย นางสาววลัยรัตน์บุญเนตร หัวหน้างานงบประมาณกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย นางจิรัชยาวังกธาตุ หัวหน้างานบริหารบุคคลกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย นางสาวมยุรีมาสุข หัวหน้างานบริหารทั่วไปกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย นาย Chirayu Utta หัวหน้างานกิจการนักเรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย นางจำปีผิวอ่อน งานวิชาการกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย นางสาวชยานิชทองจุน งานวิชาการกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย นางสาวจริยาทองแสง เหรัญญิกกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย นางสาวจตุพรทันจิต เลขานุการกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย นางสาวเกวลินลำเรียงพล ผู้ช่วยเลขานุการกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย วิสัยทัศน์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนเขื่องในพิทยาคาร มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ส่งเสริมและพัฒนาให้ครูผู้สอนใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ และการวิจัยในชั้นเรียน รักและภูมิใจในภาษาไทยซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของชาติ หลักการ 1. จัดหลักสูตรที่สนองความต้องการของผู้เรียนได้อย่างหลากหลายและเต็มศักยภาพ 2. มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด โดยใช้สื่อเทคโนโลยีและการวิจัยในชั้นเรียน และตอบสนองความต้องการของผู้เรียน 3. ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ รักและภูมิใจในภาษาไทยซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของชาติ เป้าประสงค์ 1. ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 2. ครูสามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเต็มศักยภาพด้วยการนำสื่อเทคโนโลยี และการวิจัยในชั้นเรียนเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอน 3. กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย มีความเข้มแข็ง เป็นพลังขับเคลื่อนการศึกษาให้มีคุณภาพสู่โรงเรียนมาตรฐานสากล กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย มีโครงการทั้งสิ้น 3 โครงการ 8 กิจกรรม ดังนี้ 1. โครงการการพัฒนาความรู้และทักษะประสิทธิภาพการเรียนรู้ตามหลักสูตร กิจกรรมที่ 1 รักการอ่านสืบสานสุนทรภู่เชิดชูภาษาไทย อยู่ระหว่างดำเนินการ กิจกรรมที่ 2 กิจกรรมเตรียมความพร้อมเข้าร่วมแข่งขันทักษะทางวิชาการ อยู่ระหว่างดำเนินการ กิจกรรมที่ 3 แก้ไขข้อบกพร่องนักเรียนอ่านไม่คล่องเขียนไม่คล่อง อยู่ระหว่างดำเนินการ 2. โครงการการพัฒนาการจัดการเรียนรู้และส่งเสริมศักยภาพผู้เรียน กิจกรรมที่ 1 จัดซื้อสื่อวัสดุอุปกรณ์ ดำเนินการเสร็จสิ้น กิจกรรมที่ 2 พัฒนากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย อยู่ระหว่างดำเนินการ 3. โครงการการส่งเสริมสถานศึกษาสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ กิจกรรมที่ 1 ค่ายเสริมทักษะภาษาไทย รอดำเนินการในภาคเรียนที่ 2 กิจกรรมที่ 2 รักการอ่าน อยู่ระหว่างดำเนินการ กิจกรรมที่ 3 การแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน อยู่ระหว่างดำเนินการ ผลการดำเนินงานภาคเรียนที่ 1 ในปีการศึกษา 2566 ของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ ผลงานนักเรียน การแข่งขันทักษะภาษาไทย ตามโครงการรักภาษาไทย จัดโดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานี อำนาจเจริญ 1. เด็กหญิงจุฬารัตน์บุญอารี ได้รับรางวัลชนะเลิศกิจกรรมการเขียนเรียงความ ครูผู้ฝึกซ้อมคือ คุณครูวลัยรัตน์บุญเนตร 2. นางสาวกนกอรรัตนภักดี ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 กิจกรรมการแต่งคำประพันธ์ ครูผู้ฝึกซ้อมคือ คุณครูมยุรีมาสุข คุณครู Chirayu Utta คุณครูชยานิตทองจุน 3. เด็กหญิงวิมลพันธ์รองทอง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมการคัดลายมือ ครูผู้ฝึกซ้อมคือคุณครูจิรัชยาวังกธาตุ 4. เด็กหญิงนิพาพรแสงสุข ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมการอ่านจับใจความ ครูผู้ฝึกซ้อมคือ คุณครูจริยาทองแสง กิจกรรมเรียงร้อยดวงใจอนุรักษ์ภาษาไทยภาษาชาติ จัดโดยคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี 1. นางสาวปุญญพรศรีปาน ได้รับรางวัลชมเชยการแข่งขันเขียนตามคำบอก ครูผู้ฝึกซ้อมคือคุณครูจริยาทองแสง 2. นางสาวกนกอรรัตนภักดี และนางสาวพัญชนกสังสินชัย ได้รับรางวัลชมเชยการแข่งขันแต่งคำประพันธ์โครงสี่สุภาพ ครูผู้ฝึกซ้อมคือ คุณครู Chirayu Utta คุณครูชยานิตทองจุน 3. นายถกลเกียรติบุญอารี ได้รับรางวัลชมเชย การอ่านออกเสียงบทร้อยแก้ว ครูผู้ฝึกซ้อมคือ คุณครูจตุพรทันจิต ผลงานครู การเลื่อนวิทยาฐานะตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการจำนวน2คน ได้แก่ นางสาวมยุรีมาสุข และนาย Chirayu Utta การพัฒนาตนเองของคณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย คณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย มีการอบรมพัฒนาตนเองจากหน่วยงานภายในสถานศึกษาและภายนอกสถานศึกษา 100%โดยมีหลักสูตรที่อบรมดังนี้ 1. อีบุ๊กห้องสมุดดิจิทัล 2. นวัตกรรมเทคโนโลยีในมิติของการนิเทศ 3. เรียนปนเล่นเน้นกิจกรรม 4. สอนวรรณคดีอย่างไรให้เด็กคิด 5. นวัตกรรมบริหารบนฐานเทคโนโลยี 6. ลับคมคุณธรรมนำสู่ฐานทักษะชีวิต 7. Save Our Planet บนพื้นฐานการเรียนรู้ 8. หลักสูตรสเต็มศึกษาพัฒนาการเรียนรู้สู่ SDGs 9. วิจัยด้วยใจ จิตตปัญญาศึกษานำพาสู่ความสำเร็จ 10. ปั้นครูเป็นยูทูบเบอร์ และ 11 หลักสูตรบุคลิกภาพในงานราชการ ศิลปะการวางตนของคนทำงาน ศิลปะการพูด การเป็นพิธีกร และจัดพิธีการอย่างมืออาชีพ คณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เป็นวิทยากรภายนอก จำนวน 3 คนได้แก่ 1. นายพานเรศบุตรดีขัน ผู้เชี่ยวชาญจัดทำแบบทดสอบภาษาไทยสำหรับชาวต่างชาติ 2. นางสาวจตุพรทันจิต วิทยากรค่ายภาษาพาสนุก ณ โรงเรียนวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม วิทยากรค่ายภาษาไทยใจเกินร้อย ณ โรงเรียนหนองหานวิทยา จังหวัดอุดรธานี 3. นางสาวชยานิตทองจุน วิทยากรกิจกรรมเสวนาศึกษาศาสตร์ จัดโดยคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี งานวิจัยในชั้นเรียนหรือประเด็นท้าทายของคณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย มีดังต่อไปนี้ นายพนเรศบุตรดีขัน เรื่องการพัฒนาผลสัมฤทธิ์การเรียนเรื่องคำสมาสศึกษาเฉพาะกรณีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/1 นางสาวสุภักดิ์ทองแสง เรื่องการพัฒนาทักษะการเขียนภาษาไทยของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นางลำไยทางทอง เรื่องการพัฒนาทักษะการเขียนภาษาไทยของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 นางสาววลัยรัตน์บุญเนตร เรื่องการพัฒนาแบบฝึกทักษะการอ่านอย่างมีวิจารณญาณ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นางจิรัชยาวังกธาตุ เรื่องการใช้แบบฝึกทักษะการอ่านออกเสียง เพื่อพัฒนาการอ่านออกเสียงคำควบกล้ำ รอเรือลอลิง ที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นางจำปีผิวอ่อน เรื่องการพัฒนาทักษะการเขียนให้ถูกต้อง ตามมาตราตัวสะกดของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนเขื่องในพิทยาคาร นางสาวจริยาทองแสง เรื่องศึกษาและแก้ปัญหานักเรียนเขียนภาษาไทยไม่ถูกต้อง นางสาวจตุพรทันจิต เรื่องการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เรื่องกาพระชัยสุริยาของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โดยใช้เกมเป็นฐาน นางสาวมยุรีมาสุข เรื่องการพัฒนาทักษะการอ่านจับใจความจากบทความระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2/13 นางสาวชยานิตทองจุน เรื่องการแก้ปัญหาการอ่านคำควบกล้ำของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 นาย Chirayu Utta เรื่องการพัฒนาการอ่านจับใจความสำคัญโดยใช้เทคนิคบันได 6 ขั้น รายวิชาภาษาไทย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 นางสาวเกวลินลำเรียงพล เรื่องการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน วรรณคดีและวรรณกรรมในหนังสือเรียนภาษาไทย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โดยใช้การจัดการเรียนรู้แบบสตอรี่ไลน์ ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจพัฒนาผู้เรียนของคณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ผ่านกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย โดยใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศและการวิจัยในชั้นเรียน โดยมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด ส่งเสริมให้นักเรียนได้พัฒนาศักยภาพในทุกๆด้าน จนเกิดเป็นผลลัพธ์ทางการเรียนรู้ที่หลากหลาย นักเรียนมีความกล้าแสดงออก กล้าคิด กล้าทำ กล้าพูดสร้างสรรค์ผลงานผ่านทักษะการอ่าน การเขียน การพูดนำเสนอ การพูดในที่ประชุมชน และสามารถนำทักษะเหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างสร้างสรรค์ เติบโตเป็นเยาวชนเลือดส้มเทาที่พร้อมจะพัฒนาตนบนเส้นทางแห่งความดี กลายเป็นอนาคตของชาติที่มีความรู้ความสามารถ และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สมดังคติพจน์ประจำโรงเรียนที่ว่า ประพฤติดี มีวินัย ใฝ่ศึกษา ศรัทธาคุณธรรม